ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีบทความมานำเสนอเรื่องบำรุงหัวใจให้ชุ่มชื่นชูกำลังเตยหอม บำรุงหัวใจให้ชุ่มชื่นชูกำลังเตยหอม เตยหอม หวานข้าวไหม้ พังลังมาแนะอจริง คือเป็นของมาเลนราธิวาส มีถิ่นกำเนิดในไทยและมาเลเซีย เป็นไม้จำพวกหญ้าแตกแยกกอเป็นกอใหญ่เกิดจากหัวหรือเหง้าที่อยู่ใต้ดิน ส่วนที่โผล่ขึ้นมาเหนือดินนั่นเป็นเพียงก้านและใบ ใบเดี่ยวเรียงสลับกันเวียนเป็นเกลียวขึ้นไปจนถึงยอด ใบยาวเรียวคล้ายใบหอกปลายใบแหลม ขอบใบเรียบผิวใบเป็นมันเส้นกลางใบเว้าลึกเป็นแอ่ง ใบมีกลิ่นหอม สรรพคุณทางยา ต้นและรากมีสรรพคุณใช้เป็นยาขับปัสสาวะ รักษาโรคเบาหวาน ใบมีสรรพคุณรักษาโรคหัดโรคผิวหนัง ใช้เป็นยาบำรุงหัวใจให้ชุ่มชื่น ดับพิษไข้ชูกำลัง หากจะนำมารับประทานเพื่อบำรุงหัวใจ ใช้ใบเตยสดล้างสะอาด นำมาตำให้ละเอียดเติมน้ำเล็กน้อยคั้นเอาน้ำดื่มจะมีรสเย็นหอมหวานบำรุงหัวใจให้ชุ่มชื่น ประโยชน์ทางอาหารใบ รสหวานเย็นมีกลิ่นหอมใช้แต่งกลิ่นอาหารหรือขนมไทย หรือนำไปต้มกับน้ำดื่มเป็นน้ำเปล่าก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆของใบเตย ชุ่มชื่นหัวใจเสียนี่กระไร คนไทยนิยมใช้ใบเตยสดแต่งสีเขียวในอาหาร แต่งกลิ่นด้วยเช่นแต่งสีในขนมขี้หนูลอดช่องสริมวุ้นขนมชั้นเป็นต้น หรือจะนำมาสานเป็นกระทงสี่เหลี่ยมขนาดเล็กใส่ตะโก้รับประทานก็อร่อยหอมหวานอีกแบบ ในอาหารคาวก็นำมาห่อไก่และนำไปอบเป็นไก่ห่อใบเตยรสชาติอร่อย แถมหอมกลิ่นใบเตยอีกด้วย เสพทั้งรสและเสพทั้งกลิ่นหรือนำไปแต่งกลิ่นข้าวมันให้มีกลิ่นหอม โดยใช้ใบเตยล้างน้ำให้สะอาด ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำ เมื่อข้าวสุด เอาข้าวมันทับใบเตยไว้ ปิดฝาทิ้งไว้ให้ระอุข้าวมันก็จะหอมกลิ่นใบเตย หรืออาจใช้รองก้นหวดแม้เวลานึ่งข้าวเหนียว ก็จะได้ข้าวเหนียวที่มีกลิ่นหอมน่ารับประทานเช่นกัน ปัจจุบัน นำมาทำยา ส่วนประกอบของบุหงาหรือเครื่องหอม ทั้งยังนำมา ประดิษฐ์ประดอยเป็นดอกไม้เพื่อถวายหรือตกแต่งบ้าน โต๊ะอาหาร หรือไว้ในห้องน้ำเพื่อดับกลิ่นก็ยังได้ สารพัดประโยชน์ทั้งกินทั้งใช้แถมยังเป็นสมุนไพรที่ปลูกง่าย ไม่ต้องดูแลมากนักอีกด้วย ขอบคุณครับ